Hello everyone, good morning. สวัสดีตอนเช้านักเรียนทุกคนนะคะ How are you today? เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหม เราอย่าลืมคำทักทายที่เราใช้กันในทุกๆวันในวันที่เราเปิดเรียนนะ อย่าลืมนะคะอ่าวันนี้เรายังคงมาทบทวนนะคะ ทบทวน Can you Can you ก็คือประโยคคำถามที่ถามว่าคุณสามารถจุดๆๆได้ไหมอ่าเรามาดูกันเลยว่าเรายังจำได้ไหมเมื่อครั้งก่อนอ่า Can you จะตามด้วย verb ที่เราเรียนไปก็คือมีอะไรบ้าง มี dig มีอะไรบ้าง มี swim อ่ามี run อ่าเราถาม can you แปลว่า แปลว่า แปลว่าอะไรคะ Can you แปลว่า คุณ สามารถ จุดจุดจุดได้ไหม คุณสามารถ คุณสามารถ จุดจุดจุดได้ไหม ถ้าสามารถทำได้เราตอบ yes I can ถ้าไม่สามารถทำได้เราจะบอกว่า no I can't. No I can't ทำได้ yes I can ถ้าไม่สามารถก็ต้อง no I can't อ่า yes แปลว่าใช่ I แปลว่าอะไรแล้ว I ฉันสามารถ no แปลว่าไม่ I แปลว่าฉัน can't แปลว่าไม่สามารถ เรามาดูตัวอย่างกันอีกครั้งค่ะ ตัวอย่างนี้ อ้าว กริยา กริยา ตรงนี้ต้องเป็น verb ก็คือคำกริยา ต้องใช้คำกริยาว่าอะไรคะ Can you Can you อะไรคะ อันนี้เขาทำอะไร บิน Can you อะไรคะ Can you fly? F L Y Can you fly? Can you fly? คุณสามารถบินได้ไหม แปลว่า แปลว่าอะไรคะ แปลว่า คุณ สามารถ บินได้ไหมอ่า เราสามารถบินได้หรือเปล่าล่ะ อ่า เราไม่สามารถบินได้ เราจะต้องตอบว่าอะไรคะ Yes หรือ No ไม่สามารถ ต้องตอบว่า No I can't. No I can't. อ่า แปลว่า ไม่ ฉันไม่สามารถ ไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไปเป็นภาพอะไรคะ วิ่ง วิ่งภาษาอังกฤษอะไรคะ Run run ขึ้นต้นด้วยตัว R ขึ้นต้นด้วยตัว R ค่ะ Can you run? Can you run? แปลว่า แปลว่าอะไรคะ คุณสามารถ วิ่ง ได้ไหม Can you run? วิ่งได้ไหมคะ อ่า ถ้าได้ตอบว่าอะไรคะ Yes I can. อย่าลืมจุด full stop ถ้าเป็นประโยคคำถามต้องอย่าลืม question mark ถ้าเป็นประโยคธรรมดาหรือประโยคคำตอบอย่าลืมจุด full stop นะคะ ตัวอย่างต่อไป เขาทำอะไรอยู่คะ ภาพอะไร ภาพกำลังทำอะไร ขุด ขุดภาษาอังกฤษอะไรคะ Dig เราต้องถามว่า Can you dig? Can you dig? D I G dig แปลว่าขุด จะแปลว่า คุณสามารถ ขุด ได้ไหม คุณสามารถขุดได้ไหม ถ้าเขาถามครู ครูจะบอกว่าครูเนี่ยสามารถขุดได้ ครูก็จะตอบว่า Yes I can. Yes I can. ใช่ ฉันสามารถ Yes แปลว่า ใช่ ฉันสามารถ I แปลว่าฉัน can แปลว่าสามารถ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ทำอะไรอยู่ กระโดด กระโดดภาษาอังกฤษอะไรคะ Jump jump ต้องเป็น Can you jump? Jump ตัวอะไรคะ เจเจ jump ตัว J J U M P นะ ไม่ใช่ตัว B Can you jump? แปลว่า คุณสามารถ กระโดดได้ไหม อ่ะถ้าเขาถามอยู่ครูอยู่ แต่ตอนนั้นครูเจ็บขา ครูเจ็บขา ครูจะตอบ ครูจะกระโดดมันได้ไหม ถ้าครูเจ็บขา กระโดดไม่ได้แสดงแสดงว่าครูต้องตอบว่า No I can't. No I can't. ถ้าเราไม่สามารถกระโดดได้เราต้องตอบ no ไปนะ แต่อย่าลืมว่า no ต้องตามด้วย can't แต่ถ้า yes ต้อง can ใช่ฉันสามารถ ถ้า yes I can ได้ไหม ใช่ ฉันไม่สามารถ มันได้หรือเปล่า มันตรงกันข้ามกันไม่ได้ ประโยคต้องไปในทางเดียวกัน ใช่ ฉันสามารถ อันนี้ก็ต้องเป็นไม่ ฉันไม่สามารถ ถ้าเป็น no I can ได้ไหม ไม่ ฉันสามารถ ไม่ได้ ต้องเป็น no I can't ไม่ ฉันไม่สามารถ ตัวอย่างต่อไป เขากำลังทำอะไร ปีน อ่า ปีนภาษาอังกฤษอะไร Climb climb. Can you จะถามว่าคุณสามารถปีนได้ไหม เป็นอะไร Can you climb? C L I M B นะ ไม่ใช่ P อย่าสลับกับ jump. Can you climb? คุณสามารถปีนได้ไหม คุณ เปลี่ยนเป็นสีเขียว คุณสามารถปีนได้ไหม ถ้าเรากลัวที่สูงอะ กลัวอะไรสูงๆ เราจะ เราไม่สามารถ เราจะตอบ yes หรือ no ถ้าไม่สามารถ No ก็ต้องเป็นอะไรคะเหมือนเดิม No I No I can ได้ไหม ไม่ใช่ ต้อง No I can't. ไม่ ฉันไม่สามารถ อ่า No ต้องคู่กับ can't นะ อ่ะ ภาพต่อไปค่ะ ทำอะไร ว่ายน้ำ ว่ายน้ำภาษาอังกฤษอะไรคะ Swim swim อ่า ต้องเป็นประโยคถามว่าคุณสามารถว่ายน้ำได้ไหม ถามว่าอะไรคะ Can you swim? Can you swim? คุณ แปลว่าอะไร แปลว่า คุณสามารถว่ายน้ำได้ไหม อ่า และถ้าน้องว่ายน้ำได้ล่ะ สามารถว่ายน้ำได้ ก็ต้องตอบว่าอะไร ใช่ yes อ่า yes อะไร yes อะไร yes I yes I yes I can ไหม ไม่ใช่ ต้องเป็น ต้องเป็น yes I can อ่า เขียนตัว A ให้ดี yes I can ใช่ ฉันสามารถ อ่า เมื่อเราทบทวน อ่า ครูให้ตัวอย่างไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครูแสดงตัวอย่างไปแล้ว หก ตัวอย่าง ต่อจากนี้ไปครูจะให้นักเรียนให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบ ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษเล่มสีชมพูเลยเล่มหน้าที่ สี่สิบ ให้นักเรียนทำข้อที่ สิบ ใหญ่กับข้อที่ สิบเอ็ด ใหญ่ เขาบอกว่าให้ complete the sentences with can or can't ก็คือให้นักเรียนเติมส่วนช่องว่างเนี่ย ที่เขาเว้นไว้เนี่ยให้ถูกต้อง ก็คือนักเรียนมาดูคำถาม เขาถามว่าอะไรตัวอย่าง Can you jump? เขาตอบ yes yes ต้องคู่กับอะไร can หรือ can't can หรือ can't yes ต้องคู่กับ can ก็ตอบไปเลยอ่ะ yes I can ตัวอย่างตัวที่สอง เขาถามว่า Can you fly? คุณสามารถบินได้ไหม เขาตอบมาให้แล้วว่า no no ก็ต้องคู่กับอะไร no ก็ต้องคู่กับ can't อ่า ทีนี้เขาทำมาให้แล้วสองข้อ ข้อหนึ่งกับข้อสอง ให้นักเรียนทำข้อสามถึงข้อหกเอง ดูค่ะ ดูเขาตอบ yes ต้องคู่กับอะไร ให้เติมแค่สองอย่างนี้ อ่า yes ต้องคู่กับอะไร can หรือว่า can't อ่า ดูดีๆนะคะ ส่วนข้อที่ สิบเอ็ด ใหญ่เขาให้ complete the sentences about you complete the sentences about you โดยใช้คำศัพท์ข้างบนนี้มีทั้งหมดกี่คำ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้าคำ แต่เขาให้เขาเติม เติมประโยคให้สมบูรณ์ทั้งห้าประโยคนี้ เกี่ยวกับ about you you แปลว่าอะไร คุณ อ่า เกี่ยวกับนักเรียนเอง ก็คือให้นักเรียนน่ะ เขียนเกี่ยวกับนักเรียนเอง ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า I can นักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้างจากในนี้ อ่า อย่างเช่นของครูนะ ครูสามารถ ครูสามารถกระโดดได้ ครูก็เลยเขียนว่า I can jump นี่ตัวอย่างของครูนะ จุด full stop ก็ให้มาแล้ว โอเค ข้อที่สอง ครูก็จะดู ครูไม่สามารถอะไรบ้างเนาะ อ่า ครูไม่สามารถว่ายน้ำได้ เพราะเขาเขียนว่า I can't ครูไม่สามารถว่ายน้ำได้ แสดงว่าครูก็ต้องเขียนว่า I can't swim I can't swim อ่า อันนี้ตัวอย่างของครูนะคะ นี่นี่สองอันนี้คือตัวอย่างของครู นอกจากนั้นให้นักเรียนทำเองข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า ให้นักเรียนเขียนของตัวเองเองเลย โดยดูคำศัพท์จากข้างบนนี้ ว่านักเรียนสามารถกระโดดได้ไหม เดินได้ไหม บินได้ไหม ขุดได้ไหม หรือว่ายน้ำได้ไหม มันมีบอกให้แล้วนะ I can I can't I can I can't I can เขียนเกี่ยวกับตัวนักเรียนเองนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนดูไว้ให้ดีว่าตอบ yes แล้วตามด้วย I can หรือ I can't ตอบ no ตามด้วย I can หรือ I can't ดูให้ดีนะ และทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบ และอย่าลืมส่งครูในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งในกลุ่มเช่นเดิม แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย